เอาแค่หน่อยๆพอ 5 นาที 10 นาที มันเป็นอย่างมันคือแบบ มันก็หนักบอซ้ำกัน ทำไมมันรู้สึกว่ามันหนักไม่เท่ากัน เอาสักหน่อย กินเยอะพุงออกแล้ว เท่านี้ก็เหงื่อแตก เดี๋ยวถอดอันนี้ออกก่อน มันเคี่ยงนะ เพื่อน หน้าก็มันหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปแบบว่า แปรงฟัน ล้างหน้า หน้ามันหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย เอานี้พอ 5 นาทีพอ 5 นาทีพอ เพราะว่าเปิดเพลงฟัง ไลฟ์สดมันต้องปิดเสียง เสียงเพลง พี่น้องขออนุญาตยืนนะ ขออนุญาตยืนด้วยค่ะเด้อ ไม่ไหวละ ต้องยืน จนพุงออกละ กินหลายหลาย กินหลายหลายจนพุงออก จนพุงยื่นแล้ว เพื่อนๆ มันก็ต้องแบบ มันจะมืดนิดนึงนะ เพราะว่า ค่อยไม่ได้เปิดไฟ เพื่อนๆเลย ค่อยไม่ได้เปิดไฟแล้วก็ โอ๊ย เห็นทีวี ค่อยไม่ได้เปิดไฟ มันเห็นทีวีค่อยใช่ไหม กินข้าวเสร็จค่อยก็ หาโน่นหานี่ทำนะ 7 8 9 10 เท่านี้เหงื่อแตกเสย เท่านี้เหงื่อก็ไหล เออ เท่านี้เหงื่อแตก ขอบคุณค่ะ ใครน้องมาไลค์ให้ ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆก่อนนอน ยืดเส้นยืดสาย พี่น้อง 10 นาทีแล้วนะ ถ้า10 นาที ตอนนี้ได้7 นาทีแล้ว 10 นาทีจะพอแล้ว เพราะว่า เปิดเพลงฟัง พอแล้วพี่น้องเอ๋ย เท่านี้มันก็เหนื่อย แบบว่า ไป 10 นาทีก็พอเนาะ ขอบคุณนะคะ Thank you guys, thank you, thank you for coming. Just do a bit exercise เพื่อนๆ exercise ยกดัมเบล ไม่ได้ยกมาหลายวันแล้ว ขออนุญาต ยกไปนิดๆหน่อยๆ แค่นั้นแหละ แล้วก็ ชาร์จแบตไป ชาร์จแบต เอาออกไปเลยไม่ต้องให้ดู ออกไปเลย ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆเลยดูก่อนว่า จะลงไฮไลท์แล้วหน้าเรามันจะโอเคหรือเปล่า มันจะมืดไหม ขอบคุณค่ะ thank you ไปก่อน ไปก่อน